แดงหรือเปล่า โอ้ย คักเลยครับหน่วยนี่ นี่ครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับวันนี้บ่าวโชคพาพี่ๆน้องนะครับ มาซิมฝรั่งนะครับฝรั่งหงเป่าสือนะครับ พี่น้อง กับบ่าวโชคปลูกไว้ต้นหนึ่งครับ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งนะครับนี่ครับ ก็มีหน่วยออกมานะครับนี่ครับมีช่อดอกครับเต็มเลยนี่ นี่ครับมีช่อดอกออกมาใหม่ครับงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ช่อดอกงามๆครับ ครับบ่าวโชคกับผ้าส้มพี่น้อง ปลูกไว้ต้นเดียวครับเพื่อเป็นกรณีศึกษาครับ ปลูกแล้วได้ผลดีก็ ขยายต่อนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องช่อดอกงามๆครับนี่ ติดช่อดอกสวยงามเลย ครับก็มีอยู่ต้นเดียวครับพี่น้อง อันนี้ครับบ่าวโชคมีหน่วยแล้วได้ครับเนี่ยติดผลผลิตแล้วครับเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ้งนี่ครับพี่น้องเป็นยังไงครับ ครับฝรั่งหงเปาซื้อ อันนี้ครับหน่วยนี้ก็ นี่ครับอีกรุ่นหนึ่งครับผมนี่ มื้อนี้ก็จะพา ซิมหน่วยนี้ลองเมืองครับนี่นี่ครับสองหน่วยนี่ ซิมลองเมืองก่อนพาเบิ่งมันเป็นจังไดใส่แดงรสชาติ ผมก็บ่เคยกินจักเทื่อนะครับสำหรับฝรั่งใส่แดง ตัดเลยครับ นี่ครับหน่วยแรกครับผม ก็จะตัดหน่วยแรกก่อนครับ นี่ เรียบร้อยครับเนี่ย แดงแท้บ่ล่ะ ตัวกันหรือเปล่า อันนี้ครับพี่น้อง ปีนี่ครับ ฝรั่งไส้แดงครับ สีกับบ่ท่านในส้มผู้ปานใดครับพี่น้องนะครับ แต่ผมว่าน่าจะใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับสีก็จะประมาณนี้ ครับทางในบ่เสียดอกครับ ทางในดีอยู่ครับ เดี๋ยวซิมมึงรสชาติครับผม ชิมดูรสชาตินะครับเป็นยังไง ครั้งแรกครับที่ได้กินนะครับนี่ครับ ฝรั่งไส้แดง ผมว่าเนื้อนี่จะฟูกว่านะครับ ฟูกว่าที่เป็นกิมจูนะครับ นี่ครับรสชาติก็ดีอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง เนื้อฟูดีครับ นี่ครับเนื้อฟูๆเลยครับเนี่ย ว่าแซ่บดีครับ ครับพี่น้อง กินน้ำกันนะครับพี่น้องครับ อันนี้ครับติดใจเลยครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับหงเป่าสือบ่าวโชคลองชิมเมืองแล้วนะครับ นี่ครับเนื้อชมพู่แบบนี้ครับเนี่ย ถ้าได้อายุนี่แห้งจะแซ่บกว่านี้นะครับ แซ่บครับ นี่เดี๋ยวไปให้สาวเขียวลองชิมเบิ่งนะครับ แซ่บแซ่บ ครับก็ตัดเลยครับพี่น้อง ครับหน่วยนี่ก็ตัดเลย ชึบ เนี่ย อันนี้ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวจะลองพาเบิ้งนะครับ ผมมาถ้าฝรั่งได้อายุนะครับ มันก็จะมีความแสบนะครับ พอดีเลยนะครับอยู่ที่อายุการเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับหน่วยนี้นี่ผมว่า สิบ่ไข่กวนหน่วยบางนึงบ่ครับเดี๋ยวลองพาเบิ้งครับครับลองพาเบิ้งพี่น้องจึ๊บ แดงหรือเปล่า โอ้ย คักเลยครับหน่วยนี้ นี่ครับพี่น้อง ชึบ นี่ครับพี่น้องเนื้อแบบนี้เลยครับ ครับเป็นยังไงครับฝรั่งใส่แดงบ่าวโชคครับได้กินแล้วครับพี่น้อง แต่เหลืออีกหน่วยหนึงครับอีกหน่วยหนึงก็เอาไว้ตัดในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้ครับเนื้อ แซ่บๆเลยล่ะครับแบบนี้ผมว่าแซ่บแน่นอนครับถ้าได้อายุครับผม ครับ อันนี้ครับพี่น้อง เนื้อก็จะประมาณนี้ครับนี่เนื้อกับสี ผมก็บ่เคยปลูกนะครับแต่ครั้งแรกที่พาก็ลองชิมเมืองผมก็ว่ามันก็แซ่บดีครับ อันนี้ครับพี่น้อง น่าปลูกอยู่ครับ ครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับผมว่ามันน่าปลูกครับแต่ว่ามันก็ต้องมีการดูแล เขาเรียกว่ามันบ่ให้ลูกร่วงนะครับนั่นก็คือเขาต้องใส่ปุ๋ยให้สารอาหารให้เพียงพออยู่ตลอดนะครับ ทุกเดือนเราต้องใส่นะครับ ใส่ปุ๋ย เพื่อให้มีสารอาหารเลี้ยงหน่วยนะครับ เลี้ยงดอกเลี้ยงหน่วยบ่ให้ร่วง ประมาณนั้นครับ แล้วก็วิธีการอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาติดดอกนะครับ ให้เฮาเด็ดปลายออกนะครับ เด็ดแต่งกิ่งเด็ดยอดนะครับ เด็ดยอดออก เพื่อจะบ่ให้เจริญเติบโตยาวไปนะครับ ให้มาเลี้ยงดอกเลี้ยงหน่วยให้สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวหากิ่งก่อนครับ กิ่งใดดี เจอแล้วครับ อันนี้ครับพี่น้อง ผมก็จะมีตัวอย่างนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือมีอยู่นี่ครับ สามช่อดอกนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาเอาไว้แค่นี้ครับ เอาไว้สองกับพอนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีหนึ่งคู่ใบ สองคู่ใบนะครับ นี่ครับ ยอดต่อมานี่ครับ เด็ดไปเลยครับ นี่ เด็ดออกเลยครับ นี่ครับ เอาไว้แค่หนึ่งคู่ใบหรือสองคู่ใบก็พอนะครับ คือบ่ต้องให้เจริญเติบโตไปนะครับ ให้มาเลี้ยงหน่วยตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมียอดแตกเพิ่มขึ้นมานะครับ ประมาณนั้นครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวโชคก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับ ขอบคุณครับ กับพามาซิมฝรั่งหงเป่าสือนะครับ แล้วก็นาปลูกครับผม สำหรับฝรั่งพันธุ์นี้นะครับ ว่าจะปลูกเพิ่มนะครับ พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับกำลังใจที่มีให้บ่าวโชคนะครับ สวัสดีครับ